เวลาที่เราไปเดทกับผู้หญิงอ่ะเริ่มต้นอ่ะไม่ใช่ไปถึงแล้วไปอ่อนไปนอบน้อมไปพยายามสุภาพกับผู้หญิงคือไม่ได้บอกว่าให้ไปทำอะไรที่มันไม่สุภาพนะแต่เวลาที่เราเริ่มไปเดทกับผู้หญิงสิ่งแรกที่เราต้องทำคือนำเธอในเดทนั้นในหลายครั้งเราจะเห็นว่า ผู้หญิงเขาพยายามจะนำในการเดทนั้นต้องทำแบบนั้นต้องแบบนี้นะคะนู่นนี่นั่นถ้านั้นอยู่ในพื้นที่เธออันนี้แสดงว่าเราเลือกผิดละสภาพแวดล้อมเช่นเราอยู่ในพื้นที่ที่แบบ ในสังคมหรือในร้านอาหารอะไรที่เธอเก่งในด้านนั้น แบบนี้เธอนำเราจบทันทีเฟรมผู้นำหายหมดให้เปลี่ยนใหม่เวลาที่เรานัดอะสมมุติว่าเราเป็นแบบว่า พ่อค้าตลาดนัดอะไปนัดอยู่ในภัตตาคารเราจะไปสู้กับผู้หญิงที่แบบว่าเออเทสดีจบมหาลัย พาเธอมาลงไอ้แถวแถวไอ้ไอ้ร้านข้างทางเนี่ยแหละแล้วเธอจะงงว่าเฮ้ยต้องต้องต้องทำยังไงต่อเธอจะแบบทำแต่เราเดินไปตักน้ำในกระติกทำนู่นนี่นั่นอะเราคล่องเราจงเอาผู้หญิงมาอยู่ในพื้นที่ที่เราถนัดที่สุดแล้วเราจะกลายเป็นผู้นำของเธอโดยที่เธอไม่รู้ตัวและเธอจะเห็นความเป็นผู้นำว่าเฮ้ยถึงเวลาที่ฉันทำอะไรไม่ได้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแต่ผู้ชายคนนี้ก็ทำได้ในแบบนี้เว้ยเฮ้ยผู้หญิงรู้สึกปลอดภัยทันทีรู้สึกปกป้องได้ทันทีทั้งที่แบบว่าจริงๆแล้วเราก็พูดตรงๆอ่ะก็ดึงเธอมาจากเวลเธอแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกอ่ะถ้ากลับกันเช่น ผู้หญิงแบบว่าสายแม่ค้าเลยเราไปแล้วเราเป็นพนักงานบริษัทหรือแบบว่าสายธุรกิจอะ ไปกินตามไอ้แม่คงแม่ค้าผู้หญิงก็โวยวายนำอะไรเราได้แบบนี้เราก็เสียเฟรมผู้นำหมดเปลี่ยนใหม่สร้างเป็นเฟรมของเราเราต้องเอาอยู่ในพื้นที่ที่เราครอบครองเว้ยเราก็พามาเป็นอ่าร้านภัตตาคารไม่ต้องภัตตาคารหรูอะไรที่มันราคาแพงนะจำไว้เลยนะเวลาเดทอย่าให้มันเป็นราคาแพงเด็ดขาดให้มันธรรมดาที่สุดเพื่อที่เราจะ show up ตัวเราเองออกไปว่าก็ฉันมีคุณค่าเนี้ยไม่เกี่ยวกับเงินไม่เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมอื่น และมันจะไม่มีคำนี้หรอกที่บอกเฮ้ยแบบนี้ผู้ชายจ่ายไม่ไหวยังไงเอ้าถ้าผู้หญิงเขาจะเน้นเรื่องการเงินอย่างนั้นอ่ะครูติว่าเราคัดออกก่อนดีกว่านึกออกว่าแต่เราเน้นแบบว่า ก็จริงๆอ่ะฉันจ่ายไหวเว้ยมือละ ห้าพัน โอ้มา ห้าพัน สำหรับครูติก็ยังเยอะอยู่นี่นะเอามือละสัก สามพัน แล้วกัน มือละสัก สามพัน ฉันจ่ายไหวแต่ฉันพามากินที่มือละ หนึ่งพัน บาทแบบนี้ผู้หญิงรู้ว่าเราจ่ายได้เธอมาดูถูกเราไม่ได้เธอรู้ว่าเรามีธุรกิจเธอรู้ว่าเรามีทรัพย์สินเธอรู้ว่าเราจ่ายได้แต่เราแค่ไม่ได้จ่ายก็แบบก็ฉันชิวๆสบายๆแล้วมันจะเป็นการ show up ตัวเราเองด้วยนึกออกไหมว่าเนี่ยฉันไม่ได้เอาเงินนำฉันไม่เอาอย่างอื่นนำเลย แต่ฉันเอาความสามารถนำแล้วมานั่งคุยมานั่งเดทแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าแบบเออเป็นยังไงบ้างอ่ามาดูท่าเดินของกันและกันมาดูสายตาของกันและกันมาดูตัวจริงกันว่ามันเป็นยังไงตอนคุยกันมาผ่านหนึ่งเดือนในแชทอ่ะมันเป็นแบบนี้นะพอเจอตัวจริงรู้สึกยังไงสายตาเป็นยังไงหลบกันหรือเปล่าไม่ใช่แบบ ในแชทฝึกมาดีไงอ่ะแบบลูกศิษย์ครูตี๋แบบในแชทฝึกมาดีมากเลยโอ้โหแชทโปรเต็มที่เลยแต่พอถึงตัวจริงประหม่ากลัวผู้หญิงแบบนี้มันก็ไม่ work นึกออกปะ เวลาที่เราไปหาผู้หญิงเนี่ยจำพลังงานนี้ไว้เลยนะกูนำกูเจ๋งสุด พื้นที่ตรงนั้นของกูนึกออกปะของกูเท่านั้น แล้วผู้หญิงจะสัมผัสได้ว่าพลังงานแบบเนี้ยเนี่ยผู้ชายนำฉัน แม้แต่ผู้หญิงจะเจ๋งกว่าเรา ดูนะเจ๋งกว่าเราในอีกพื้นที่หนึ่งแต่ตรงนี้พื้นที่ของฉันฉันเจ๋งที่สุดนี่คือการสร้างสภาพแวดล้อมที่ครูตี๋บอกแล้วว่า ถ้าเรารู้เทคนิคประมาณนี้นะเราครองใจผู้หญิงก่อนเลยแล้วผู้หญิงจะไม่ดูถูกเราด้วยซ้ำโอเคก็สำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้จงเอาพื้นที่ที่เราเจ๋งที่สุดแล้วผู้หญิงเข้ามาเธอจะรู้สึกปลอดภัยตรงนั้นและเธอจะอยากจับคู่กับเราแบบ ผู้หญิงถ้าในภาษาผู้หญิงเขาเธอจะรู้สึกว่าเรามีเสน่ห์แบบบอกไม่ถูกนึกออกไหมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันส่วนใครที่ต้องการไปต่อเกี่ยวกับเทคนิคโหดๆแบบนี้อันนี้มันคือหนึ่งในร้อยเลยมั้งไปต่อในคอร์สแมนซัมได้เลยราคาปัจจุบันอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์และบนโปรไฟล์ครูตี๋และเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์สแมนซัมครับโอนชำระ สี่พันห้าร้อย บาทเข้าเรียนได้ทันทีเทคนิคนี้ครูตี๋สอนมาตั้งแต่ช่วงต้นของคอร์สเลยมี advance กว่านี้โหดกว่านี้อีกเยอะเจอแค่ไหนเราก็เอาอยู่และถ้าเรายังไม่เคยชินครูตี๋จะมีวิธีการให้เราฝึกจนกระทั่งเคยชินให้ได้สวัสดีครับ